สวัสดีค่ะเจอกับ khun pink Japan พากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้แดดดีมากเลยค่ะ ยี่สิบสาม องศาแต่ก็ร้อนนะคะ แล้วก็ลมแรง ลมแห้งๆค่ะ แต่ว่าคุณพิงกะกลางลมมา <laughs> ค่ะ เอ่อ มื้อนี้ ก็จะไปตามรอย ตามรอยที่เราเคยพาลี่จังเดิน ก็คือ เอ่อ เป็นอย่างคือตรงมา เพราะว่าคิดฮอดทุกคนเศร้าเบิดบ้าน ทุกคนเศร้ากันนะคะ คือวันนี้ลี่จังอะไปผ่าตัดมะเร็งค่ะ ไปผ่าตัดมะเร็ง แล้วก็ต้องแอดมิดอยู่สามวัน ก็ขอให้น้องปลอดภัย แล้วก็คุณพี่ก็คิดถึงนะคะ ก็เป็น เป็นโรงพยาบาล โรงพยาบาลสำหรับสุนัขเลยค่ะ สำหรับผ่าตัด เอ่อ พวกนี้โดยตรง แต่คือคลินิกที่เราเคยพาไปที่ เอ่อ ที่นานาจัง แฮปปี้จัง ฮาจิกุง ไปนะ ก็คือเป็นคลินิกใหญ่เหมือนกัน สำหรับหมาแมวเช่นกัน แต่สำหรับผ่าตัดเคส เคสนี้ <laughs> I have to take video. Say hi. Hello.
あの、しんどい。
<laughs> ชินโดย ชินโดยแปลว่าเหนื่อยนะคะ โอเค
バイバイ。
บายบาย โอเคค่ะ ต่อค่ะ <laughs> ไปเจอคุณคุณนี่กลางทาง แปลกนะคะ คุณพิกนี่ อ่า เราจะมากันตรงนี้แล้วล่ะค่ะ ลมก็คือแห้งแต่ลมลักล่วง ทุกๆคน แดดก็จัดจัด จะเดินไปฝุ่นผมบอหรือจะไปนั่งคุยกันหมองอ่ะ ถ้าจะเดินไปตามรอยลี่จังก็ไกลอยู่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราคิดถึงเขาอะ ไป ไป พี่น้องแมว เว้ากันต่อ จังหวะกันต่อ คุยกันต่อนะคะ ไปกันต่อค่ะ อึ๊บ ขอโทษทีนะคะ กล้องอาจจะไอ้นี่หน่อย ทางลงค่ะ ทางลงที่เราจะมากับลี่จังทุกครั้ง ทุกๆคนคะ นี่ต้นหม่อนค่ะ ต้นหม่อน ปีที่แล้วคุณพิงก็มาเก็บนะคะ แล้วก็คือก็จะมีคน อุ้ยดกดกค่ะ ต้นหม่อนต้นนี้ค่ะ แล้วค่ะเนี่ย อ่า เนี่ยแหละค่ะ บ้านหลังนี้ก็มาถามเราว่า เอ่อ เก็บไว้ทำไม อะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกเราไปกิน แต่จริงๆแล้วไม่ได้นะ คุณพิงก็เลยไม่ได้มาเก็บอีกเลยค่ะ โอเค มาคุยเรื่อง อ่า ลี่จังกันต่อเนาะค่ะเนาะ เนี่ย เราจะมาตามรอยลี่จังกัน ลี่จังเราก็เป็นหมาหาขวบนะหัก เป็นพันธุ์ เอ่อ ชิบะเคนนะคะ แล้วก็ เอ่อ ตอนนี้เป็นมะเร็งผ่าตัดที่โรงพยาบาล แอดมิดอยู่สามวัน แล้วก็คิดถึงน้อง ทุกคนก็คิดถึงน้องกัน คือหมาแมวที่บ้านคุณพิงก็จะมีประกันสุขภาพอยู่ชั้นหนึ่งอยู่แล้วนะคะ เคยถ่ายรูป อ่า บริเวณนะคะ ทุกครั้งก็นี่แหละค่ะ คิดถึง ก็เอ่อ ก็เคยถ่ายรูปตอนช่วงเอาฮัจจิงฮัจจิงคุงไปหาหมอที่ไปไฟกับแมวข้างบ้านไปไฟที่ไหนก็ไม่รู้โหสุดยอด ความ เก่งกาจสามารถของลูกชายดิฉันค่ะ ก็ถึงได้ทำประกันสังคมค่ะนานาจังก็ สิบหกขวบแล้วและนานาจังก็แก่มากตอนแรกคุณพิงว่าจะเอานานาจังมาด้วยนะคะ แต่ก็คือ ไม่ได้เอามาเหตุผลเพราะว่าสงสารนานาจังนานาจังเหนื่อยคงจะเหนื่อยแล้วล่ะค่ะจริงๆแล้วแมวมาให้สิบหกขวบก็เสียก็ตายจากเราไป <sighs> นี่นี่ก็คือต้นซากุระนะคะออกใบสวยงาม ไปกันต่อนะคะเนาะ อีกไกลอยู่ด้วยนี่ คือสิสามารถแท้ เมาน้ำกับปานนั่น <laughs> ไปกันต่อค่ะ ไปกันต่อค่ะไปกันต่อค่ะเจอเจ้าถิ่นละ เจอเจ้าถิ่น <laughs> หลบอยู่ข้างกระถาง ไปละไปละ ไปละไปละ เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น อ๋อแอบตรงนู้นแล้วค่ะ ไปกันต่อค่ะ โอ้ทุกๆคนค่ะเจอเจ้าถิ่นแล้วค่ะ คุณพิงเพิ่งทราบนะคะนี่คือทางที่จะพาลี่จังข้ามสะพาน แล้วก็ไป ตรงนั้นค่ะ ที่ เราจะไปนั่งกันนะคะ คุณพิงเพิ่งรู้ว่าที่นี่เป็นร้านอาหารนะคะทุกคน อ่ะไปละไปละ เฮ้ยตัวนี้สวยจังเลยแมวตัวนี้สวยมาก ค่ะ น่ารักจังเลย อ๋อ A cup of tea อ๋อค่ะเป็นร้านอาหารคุณพิมเพิ่งทราบนะคะเนี่ย อืม น่ารักมากเลยอะ ขออนุญาตค่ะเมื่อตะกี้ค่ะ อืม ไปกันต่อค่ะโอ้ยน่ารักมากเลยถอยให้ดูก่อนค่ะ เป็นร้านกาแฟค่ะ Cup of Tea ครับ อืมบ่ต้องแปลก็สิรู้แหล้วเนาะค่ะเนาะ โอ้ยน่ารักน่ารักค่ะ ไปกันต่อค่ะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ แล้วขึ้นสะพาน ก็คือจะมีอ่าสวนหย่อมเล็กๆ มีดอกคิมม็อกเซละค่ะ แล้วสะพานตรงนี้ เราก็จะพาลี่จังข้ามตรงนี้นะคะ โอ้ยลมแรงมาก ลมรักลวงหรือว่าลมซาคนหลายใจคะ ลมคือแห้ง <laughs> เจ้าลมดิฉัน นี่ค่ะ ถึงแล้วค่ะ เนี่ยคือต้นดอกคิมม็อกเซที่หอมที่สุดนะคะ บ้านเราเอ่อภาคอีสานก็จะดอกมั่นป่า ดอกมั่นป่าภาษาภาคกลางดิฉันพูดไม่ถูกค่ะไม่ทราบนะคะ ถึงละ ถึงละ แล้วก็จะพาลี่จังเดินมาถึงตรงนี้ แล้วคุณพิงก็คิดถึงน้อง ก็จะมานั่ง จะมานั่งคุยกันตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ สวน ตรงนี้ค่ะ ถึงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวมาคุยกันนะคะ สวัสดีเป็นทางการค่ะ ทุกๆคน ตอนนี้ก็ลมแห้งแห้งลมรักลวงหรือลมเขาเรียกลมอะไร <laughs> ลมคุณอ้อยปทุมราชวงศาบอกว่าลมซาคนหลายใจว่าซ่านกระตาโมลมแรงแดดจัดจ้าน ตอนนี้กี่โมงแล้วคะอ่าสี่โมงสิบสี่นาทีบ่ายสี่โมงสิบสี่นาทีค่ะค่ะ คุณพิงก็มาถึงจุดมุ่งหมายจุดเป้าหมายที่เคยพาลีจังกับนานาจังมาที่นี่นะคะ แล้วก็อ่าก็มาคือฮอดเพิ่นนั่นล่ะค่ะก็บ่แม่นหยังดอกก็หาหม้องเปลี่ยนดื่ม <laughs> มาตามจอก่อนเด้อค่ะ แดดก็ต้องกัน ยู วี คัทนะคะ Protect ยู วี เห็นว่าตามจอกันค่ะวันนี้ คุณพิงก็จะไปอ่าคือมันเป็นเรื่องไม่ดีเลย คือคุณพิงได้รับอ่าอ่าบัตรฉีดใบฉีดโคโรนาโควิดนะนะโคโรนาประเทศญี่ปุ่นเอิ้นโคโรนาเนาะประเทศไทยเอิ้นโควิดเนาะอ่าครั้งที่ห้าได้สองอาทิตย์แล้ว แต่คุณพิงอ่าก็ยังบ่ไปอยู่คุณพิงก็กรอกใบเรียบร้อยแล้วล่ะก็ฟรีนะคะไฟอืมแต่ว่าบ่ไปที่นี่โอกาสสร้างมันก็ถามเนาะห่วยกระเป๋าก็ได้โอกาสร้างมันก็ถามอ่าว่าคือบ่ไปนู่นนั่นนี่โน่นอ่าคุณพิงก็อิดออดบ่ค่อยอยากไป เพราะว่าถ้าไปแล้วพอฉีดมาแล้วมันก็ดื่มเครื่องดื่มบ่ได้ <laughs> คุณพิงก็เลยเป็นคนเสียเสียนิสัยหม้องนี้นะคะ แต่มื้อนี้ห้าโมงเย็นห้าโมงครึ่งจะไปค่ะ จะไปจองไปจองไว้ไปรายงานตัวว่าเออดิฉันอยากจะฉีดเข็มที่ห้านู่นนั่นนี่นู่นเพราะว่าอยากกลับเมืองไทยคิดว่าอยากกลับปีหน้านะคะอยากจะกลับบ้านเฮาฉีดเดี๋ยวไปโชว์ค่ะว่าโอ้เฮาฉีดเรียบร้อยแล้วจั่งซี้นะคะ กลับมา นั่งคุยนั่งเว้าขึ้นฮอดอ่าอ่ะ คุณลี่จางผ่าตัดก็คือเราก็สบายใจอยู่แล้วเพราะว่าเป็นโรงพยาบาลสำหรับสุนัขโดยตรงผ่าตัดตรงนี้นะคะแล้วก็คือเราก็ หวังว่าน้องคงปลอดภัย ปลอดภัยแน่นอน แล้วก็ฮัตจิงกุงก็ไฟไฟเก่งตลอด นานาจังก็แก่แล้วนานาจังตอนนี้อื้อไม่เป็นที่เป็นทางแล้วก็ฉี่เหมือนกันแล้วค่ะเพราะว่านางแก่แล้วมีห้องน้ำแมวนะคะอย่างดีดูดีมีชาติตระกูลเลยแต่เพราะเรามีแมวสามตัวแต่ก่อนก็มีห้องน้ำสองห้อง สองห้อง แล้วก็จะมีที่ชะล้างแล้วก็ลงมาแพมเพิร์สแล้วก็ที่แพมเพิร์สทิ้งนะคะแล้วเก็บเอออะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้นานาจังก็ ก็จะพยายามให้ความรักกับนานาจังให้มากที่สุด ก็คือเราก็รักเขาเป็นแมวตัวแรกไม่ใช่ตัวแรกหรอกตัวแรกของคุณพิงตอนนั้นคุณพิงยังเด็กน้อยอยู่จำได้อยู่แต่คือคุณพิงเลี้ยงหมาเลี้ยงเลี้ยงหมาเยอะมากกว่า ที่เมืองไทยและอยู่ญี่ปุ่นก็เหมือนกันนะเฟนเลตไม่เลี้ยงแต่งูอย่างเดียวเลี้ยงทุกอย่างค่ะก็นานาจังเป็นสัตว์เลี้ยงที่รักมากเพราะว่าเป็นแมวแล้วก็แฮปปี้ก็จากไปแล้วก็ได้ทำ เฟนเลตมีเฟนเลตอยู่หกตัวใครเลี้ยงเฟนเลตที่จะเอามาแบบทำดิ้นเอามาทำมัดหัวมัดจุ้ม ใส่กันอย่าทำเลยนะคะ เฟนเลตเป็นสัตว์ที่น่ารักมากเป็นสัตว์ของอเมริกาแล้วเขาก็จะมีฝังชิปมาแล้วก็ทำมันมาคือมันมันก็แล้วแต่ เราจะซื้อแบบ อ่าแบบแพงแบบถูกนะคะก็จะมีแบบชิปฝังให้หรือไม่มีฝังให้แต่ของของของคุณพิงที่ซื้อมาเนี่ย คือมีชิปฝังฝังอะถ้าหายไปไหนเราจะรู้เลยว่าลูกเราหายไปไหนนะคะ คืออย่าคุณพิงเห็นในใน TikTok แล้วก็ใน Facebook เอ่อเห็นเอามาจับ มาทำหยุมขึ้นแล้วก็ทำแบบแบบกระเฟี้ยงเฟนเลตน่ารักมากเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักมากแต่เขาเป็นสัตว์เลี้ยงที่อ่อนแออ่อนโยนแล้วก็แบบ ขนาด คือแบบ คุณถ้าคุณไม่ศึกษาสัตว์เลี้ยงแต่ละสัตว์คุณอย่าเอามาเลี้ยงเลยดิฉันเห็นแล้วสงสารมากเลย เอามาสามตัวแล้วมาหยุมแล้วก็โยนขึ้นแบบอะไรอย่างเงี้ยอย่าทำอย่าทำเฟนเลตนี่เป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารัก แต่เขาเป็นสัตว์เลี้ยงที่อ่อนแอมาก นะคะ ถ้าคนที่ชอบสัตว์เลี้ยงเลี้ยงเขาจะเลี้ยงสัตว์จะเลี้ยงอะไรให้ศึกษาเขาด้วยนะคะทุกๆคนก็ คุณพิงก็อยากจะฝากไว้จริงๆสำหรับคนที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไม่ใช่ว่าเลี้ยงเพราะว่าอยากเลี้ยง เลี้ยงเพราะว่าแฟชั่นหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณพิงเห็นแล้วเศร้ามากเลยทำไมทำแบบนี้กับสัตว์เลี้ยงเนี่ยคุณพิงแบบเขาสนุกเขาเขาเล่นใน TikTok เขาสนุกอะแต่เขาไม่รู้ว่าสัตว์เลี้ยงชนิดนี้ประเภทนี้อ่อนแอที่สุดอ่อนแอมากที่สุดเลยอะค่ะโอ้ยบอกไปยาวจนไปหอดสัตว์เลี้ยงคนอื่นเนาะค่ะเนาะเอาละค่ะทุกๆคนมื้อนี้คุณพิงก็สิห้าโมงครึ่งก็เนี่ยลมรักรวมลมก็แห้งๆเอ่อก็คนญี่ปุ่นกับฝรั่งอะเห็นแดดไม่ได้วิ่งใส่แดด แต่คนไทยแลนด์หนีแดด คุณพิงก็เนี่ยมานั่งคุยยังจากลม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 รักลวงหรือว่าลมซาคนหลายใจคุณอ้อยก็บ่ฮู้เด้อค่ะเด้อค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะโอ้ยยกมือไหว้ก่อนเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะที่ติดตามชมคลิปคุณพิงพากินพาเที่ยวมื้อนี้เราก็มาคุยเรื่องอ่าสัตว์เลี้ยงกับเบิ่งบริเวณรอบรอบรอบนี่ล่ะค่ะเอ่อก็ฝากไว้ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ใครชอบแบบไหนก็คอมเมนต์มาให้ด้วยนะคะ คือเรื่องกิน เที่ยวนู่นนั่นนี่โน่นคุณพิงก็ทำเยอะแล้ว แต่คือยังไงขอฝากให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามลี่จังออกจากโรงพยาบาลต่อนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ อุ๊ย <laughs> มีอุ๊ยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ